O O O
โอเพ่นเอ็มเอ็ม ดอท คอม
กีฬาแห่งชาติมีชักเยอร์ด้วย ชักกะเยอร์เหรอ เขาเขียนชักเยอร์ เราจะไปแข่งชักกะเยอร์ไปด้วยกันไหมมาแข่งพี่หยามจริงๆนะถึงจะยอมเล่นน่ะ จริงสิคุณหนูเล็กรับปากไว้แล้ว
พี่ คือหนูชื่อหนูเล็กนะคะ เป็นครูสอนโรงเรียนเด็กอนุบาลค่ะ หนูจะส่งทีมชักเขย่อเข้าแข่งขันนะคะพี่ อยากจะเชิญพี่ไปเป็นโค้ชหน่อย
จะบ้าเหรอพี่เป็นคนฟุตบอลมานี่ไอ้จักรยานมันไม่ต้องมีโค้ชหรอกเชื่อพี่
เริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะคะ
เอ้า
ขอบคุณนะคะ
โอ้สุดยอด
โถเอ้ยอ่อยให้เห็นเป็นผู้หญิง โถเอ้ยรองเท้ามันไม่ดีอ่ะแพ้เป็นท้าชนะเป็นมาร
พี่เป็นโค้ชภาษาอะไรเนี่ย ผู้หญิงยังแพ้เลย
ไม่เอาไหนเลยแพ้หญิงด้วย
ก็รองเท้าอันนี้ไม่ใช่สำหรับชักเกยอร์นี่
นี่แล้วรองเท้าชักเกยอร์เนี่ยมันมีที่ไหนกัน
มีสิมาไม่รู้เรื่องแต่ป้าเหนียวนี่
ยังไงผมฝากโค้ชด้วยนะครับ ซ้อมให้หนักๆเลยครับ
ไหนก็หัวหน้านะคะ ดูสิคะ
แล้วไม่มีทริคอะไรเด็ดๆบ้างเหรอ
นี่เอาแพ้เอาชนะ
ชนะดิ
โอ้ง่ายธูปสามดอกมาลัยสามพวงคือรถสายสามสามนะไปลงนู่นเลยพระพรหมแต่งชุดไทยนะสบายเฉียงพอลงรถปุ๊บลำรอบเลยสามรอบชนะใสเลย ดรีมทีมสู้ไหม
ในทุกๆการแข่งขันเนี่ยนะผู้ชนะเนี่ยนะจะมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้แพ้เนี่ยนะจะมีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซนเนี่ยอยากอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
ทำไมล่ะลูก
ก็มันเยอะกว่า
เอาใหม่นะสมมุติว่าการแข่งขันเนี่ยนะเหมือนหมาเวลามันกัดกันนะผู้ชนะเนี่ยนะก็จะได้เป็นจ่าฝูงส่วนผู้แพ้เนี่ยจะต้องเป็นลูกน้องหมาเซนเนี่ยอยากเป็นผู้แพ้หรืออยากเป็นผู้ชนะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเป็นหมา นั่นหนึ่งเราจะชนะไหมไม่รู้ พ่อบอกว่าถ้าเกิดใครชนะคนนั้นได้เป็นผู้นำไม่จริงหรอก ผู้นำก็ตีกอล์ฟกัน